อืมโอ้
เพชรปวดมาเพชรบ่
เออเอาด้วย
น้ำจิ้มนี่น้ำจิ้ม
พ่อมันจะขาด
มาเด้อมาเด้อ
วา
ได้ที่สุด
มาเด้อ
ซาบิ
วาซาบิวาซาบิ
น้ำมันก็มี
มาเด้อพี่น้องเด้
ไอ้ย่าว่าหนึ่งอันนั้น
อ
ฮะ
หนึ่งจะว่าหนึ่ง
ขอว่าหนึ่งแล้วขอกินบ่มากคนใดกินดีมันเหมือกเหมือกค่อย
เอากระลามาซะเนาะ
ใช่นี่วะ
เอามาใส่เพิ่นในที่นี่ยายแมวย่ำปูมานี่ไม่เพิ่นทายนี่
ให้ให้ โอ้โห
กันยูทูบเบอร์นี่
เบิ่ง
อืม
นั่งเงียบอยู่
ยูทูบเบอร์
ปลาเบิ่งทะทะลองเบิ่ง
เอา
เอาจับเขามาเบิ่งปลาเดียวปลาเดียว
เฮ็ดเบอร์บ่นั่น ไปเพิ่งใต้ตูดใต้ตูด
เออเอ็นได้เพิ่นตี
ใต้ตูดเบิ่งจังหวะ
อันนี้ก็อืม
แกง
ยำปูมายำปูมา
ยำปูม้า
อ่ะ
บ่มีนัง
อืม
ขึ้นสมองด้วย
อือหือ
มามาพี่น้องมา
สวัสดีครับมากินยำปลาใส่
กินอาหารทะเลมานี่ แซ่บแซ่บๆน้ำกันเด้อ
ว่าสิออกยำปูมา
เอามาติ
โอ้ย
เอาเรื่องโมผมมากิน
ฮะ
ตอน
ผมเบื่อแล้ว
เอาแม่นบ่แม่นบ่ไกล
คำโอโอ
เอายัง
อือหือ
มาได้มาได้มาโอ้กินปลาแซลมอนอีกแล้วมื้อนี้
อืม
โอ้มันก็แม่กัน
เอาทั้งเอา
พวกเก่าเจ้าเดิมมาอีกแล้ว
อ่า อือหือ
อืม
โอ้ยสบายสบาย
เอออาจารย์มาโบศูนย์แห่งเปลือกค่ากับมันสุด
อืม
สวัสดีครับ
มวน
กินยำปูหมาเหมือนกันนะครับเด้อ
อืม
แต่บ่
อ่าอืม
สวัสดีว่ะ ไปว่าบ่แฮะ
จัดไป พอดี
เอาอีกอู้
ใส่อีกสิปะ
จีนเข้าไปในโหง
อื้อหือ
โอ้ยใส่น้ำจืด
บ่แม่นบ่
มาแล้วแต่ก็ได้
มันจะว่าศูนย์
อ
มันบ่มีสัญญาณหั่นหาสัญญาณหมุนติว
ืม
บ่สุนใส่หลาย
อันนี้ปูมาตัวนี้
โอ้ยสิกินก็บ่ได้ก็ยังถ่ายอยู่
ๆมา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 
มือกล่องไหนก็แท้เว้ย
มามามา ตีมือกล้องมา
เอาไปเอาไปเฮ็ด
โอ้น้ำตาแตกเลย ไฟว่าบ่แฮะ
จานใหญ่
พอดีคือมาทายคักทายแน่จะบ่สิเอาอันนั้น
อืมละลายในปากเลย
มาเด้อมาเด้อ
ตัวเองพอทายเพิ่นเอากล่องไปจำก็ถวยโดทายคักทายแน่
เอาทั้งเอ็ด
ตามเด้อเจ้าเนี่ยตัวเองจะบ้างไว้ก่อน
มันบ่แห้งมา
ตาเบิ่งกล้อง เบิ่งกล้องเจ้านี่
นู่นยิงมาแต่เนี่ย กูมา
โอ้ มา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 
จะเอากล้องไปจำมาถวยมันพวกพวก
อ
อื
ื
อื
ม
มมันติดบ่อย
ม
สุดยอด
อื้อหือ
คนนั้นเบื่อนะ
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
คิดว่าไปที่แดงกินเอากินเอา
ชุมชนคน
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยเกท้ายออกท้ายออกออกตัดออก
กล้องเนาะ
เป็นจะได้อาจารย์เขาขึ้นขึ้นสมองดีบ่
มันเป็นจะได้แซ่บบ่นี่บ่ได้กินอย่างเดียว
รอบดีมันเด้
เอเบจานเดียว
ที่ตอนใหญ่หลาย
อือหือ
โอ้ตอนนี้อยู่กับสีห้ากะตีเนาะ
อืมนี่ซ้อนมาเลยคนซ้อนเขาดึงปลดคนอ่ามียิ่งกินแล้วเอาคนเอา
ฮะฮะ
อืม
ปลด
อ่า
มันจะอวยอะเหรอ
เอากินตัวนี้ดีกว่า
ยับยับยังซ้อนที่ละ
ทำไม
โอ้โหเสียงดังกรอบกรอบกรอบ
ละลายในปากเลย
ยับเลยอยู่
ป้าป้าชิง
ขาดขึ้นว่าคำบักใหญ่ยังบ่
ไป มอง
ดีบางหน้าที่ใส่มันเป็นใส่แล้วมันหัว
มารอบสองบัดนี้
มา
อืม
โอ้ยไปยิงเขาก็กินพุ่น
ไอ้เนี่ย
กินปูมา
กินมาให้เฮีย
ฝ่ายผู้ยิ่งเขาก็กิน
ไอ้ย่าคือบอกกินน้ำนี่นี่
หืม
ฝ่ายนี้กินปลาแซลมอนโอ้ยครับ
นี่เด้แล้วใส่ นั่นน่ะอัน
บ่มีแนวกินก็ซื้อมากินเด่น
ตัวนั้นมันขึ้นสมองหลายบ่ไหวหลาย
เอามาแชร์ที่อย่างเงี้ยเอามาแชร์ที่เห็นบ่
ใส่มือนั่นเนี่ย
อืม
อ้าว
เขาก็เอานี่ไงเฮ็ดให้เขากินมือนั่นค่ะ
โอ้จะอยากกินบ่
อืม
น้ำป่านี่เออแม่แม่
อืม เอา ผู้หญิงเขาอยาก
สุดยอดสุดยอด
ข้าวอ่ะ
สุดยอดสุดยอด
บ่น่ามันสิข้าวอีหยัง
ข้าวเดียว
ข้าวเดียวเบิดจริง
พอยัง
แซ่บ
มึงเบิ่งว่าเนี่ยสอนว่านี่มันทิมหาหัว
พอยัง
หลานเจ้าคือหลาย
หัว
มันเน่าเหรอ
มันเปรี้ยวๆ
เออแม่น
กินมาแซ่บ
ว้ายเพชรเป็นเพราะอะไรจ๊ะบ่ะ
อุ้ย
เป็นเพราะอะไร
หมอนี่เว้ยเตะเข้าป่าแล้ว
แล้วมันคือไหนหนามันคือกันแท้
ลกผลหนาแข้งอยู่ บ่ธรรมดา
เอามาหมอมาเลยค่ะ
อุ้ย
เอ้ยโอ้ไอ้ลงมาไปอื่นสิว่าจะเสาผู้พอประตูมันเปิดเด้อคนว่า
เอามาอย่าง
สิเอาของแถมมาให้
ของแถม